ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เปิดค่าตัวบัวขาวบนสังเวียนกำปั้น ขึ้นชกแต่ละครั้งโกยไปมากเท่าไรกัน โคตรมวยเงินล้านต้องบอกว่ากลายเป็นตำนานในวงการมวยไทยบ้านเราอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับดำดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักชกขวัญใจชาวไทยที่ผ่านสังเวียนกำปั้นอย่างโชกโชนมานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยถึงตอนนี้ยอดกำปั้นชาวไทยในวัย สี่สิบ ปี ก็ยังคงเป็นมวยแม่เหล็กที่ไม่ว่าจะขึ้นชกเมื่อไหร่จะมีแฟนๆคอยติดตามชม และเชียร์กันอยู่ตลอดเสมอ แถมค่าตัวในการขึ้นชกแต่ละไฟก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ซึ่งนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวคว้าแชมป์ เค วัน World Max สองพันสี่ สมัยแรกมาครองอย่างยิ่งใหญ่ เจ้าตัวก็มีค่าตัวในการชกแต่ละไฟเกิน หนึ่ง ล้านบาทมาโดยตลอด เรียกได้ว่ากินเวลายาวนานถึง สิบแปด ปี รวมทั้งหมดก็ เก้าสิบแปด ไฟเลยทีเดียว ลองคำนวณกันดูว่าโกยไปถึงเท่าไหร่กัน สำหรับบัวขาวบัญชาเมฆถือเป็นนักมวยไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก และกลายเป็นที่รู้จักของแฟนมวยชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก เคยเดินทางไปชกแล้วหลายประเทศทั้งในทวีปยุโรปและทวีปเอเชีย คว้าเข็มขัดแชมป์มากมาย โดยที่สร้างชื่อให้เป็นที่จดจำคือการคว้าแชมป์ เค วัน World Max ได้สองสมัยในปี สองพันสี่ และปี สองพันหก อย่างไรก็ตาม แม้เจ้าตัวจะมีค่าตัวหลายล้านบาทในการขึ้นชกแต่ละไฟ แต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าตัวไม่เคยลืมก็คือการเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบติดดินเสมอมา โดยทำตั้งแต่สมัยอยู่ที่บ้านเกิดในอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์จนถึงในปัจจุบันที่ย้ายไปตั้งค่ายใหม่ที่บัวขาววิลเลจในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่